วิธีการสมัครใช้งาน Gotrade เข้า Google พิมพ์ในช่องเบราว์เซอร์ว่า gotrade.tech/en พอเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ คุณสามารถกด Register ได้เลย ในข้อมูลที่คุณต้องกรอก Register นะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับ ใส่เบอร์โทร อีเมล วันเดือนปีเกิด คุณสามารถตั้ง password เองได้เลยนะครับ การตั้ง password คุณต้องใส่ตัวอักษรนะครับ อย่างน้อย 8 ตัวนะครับ มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ไม่ตรงกับชื่อนามสกุลหรือเบอร์โทรอีเมล และที่สำคัญต้องมีสัญลักษณ์พิเศษด้วยนะครับ กดอ่านข้อตกลงให้เรียบร้อยแล้วกดสมัครได้เลย หลังจากสมัครแล้วนะครับ มันจะมีอีเมลไปเพื่อเป็นการยืนยันอีเมลนะครับ นำรหัสตรงนั้นนะครับ มากรอกได้เลย รหัสจะถูกส่งไปในอีเมลที่คุณกรอกไว้นะครับ นำรหัสนั้นมากรอกในช่องและกด Verify ในการล็อกอินได้เลยครับ พอเสร็จแล้วตอนนี้คุณก็สามารถใช้หน้าเว็บ Gotrade ได้แล้ว คุณก็สามารถเลือกแพ็กเกจของคุณที่คุณต้องการใช้ได้เลยครับ